ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สัตตปัพพปุพพสิกขาและปุพพสิกขาวรรณนา พระอมราภิรักขิตะอมโรเกิดวัดบรมนิวาสรจนา ต่อไปจะเป็นนิสกิยปจิตตีในปัตตวรรคที่3ประดับด้วยสิกขาบท10ปัตตสิกขาบทที่1ความว่า บาตเป็นอติเรกคือยังไม่ได้อธิษฐานยังไม่ได้วิกัปภิกษุพึงเก็บไว้ได้เพียง10วันเป็นอย่างยิ่งเมื่อภิกษุนั้นเก็บบาตรนั้นไว้ให้เกิน10วันไปไม่อธิษฐานและวิกัปเสีย อรุณที่11ขึ้นมาบาตรนั้นเป็นนิสสัคคีต้องอาบัติปาจิตตี บาตรมีสองอย่างที่ใช้ได้เนี่ยนะ คือบาตรดินกับบาตรเหล็ก กอบด้วยประมาณเป็นสมณสารูปแล้วจึงควรอธิษฐานและวิกัป ประมาณบาตรและอธิษฐานวิกัปจักกล่าวข้างหน้า และวินิจฉัยนอกนั้น เหมือนปฐมกฐินสิกขาบท เป็นอะไรปฐมกฐินสิกขาบทกายวาจาแล้วก็กายวาจาจิตเป็นอกิริยาโนสัญญาวิโมกข์อจิตกะปณติวัชชะกายกรรมวจีกรรมมีจิตสามมีเวทนาสามเหมือนกัน ส่วนข้อที่สองโอนะปัญจพันธนะสิกขาบทที่สองความว่า บาตรแตกร้าวยาว2 นิ้วชื่อว่ามีที่ผูกแห่งหนึ่งภิกษุใดมีบาตรมีที่ผูกยังไม่ครบ5 แห่ง และขอบาตรใหม่อื่นแต่คนที่ไม่ได้ปวารณาหรือไม่ใช่เป็นญาติไม่ใช่เป็นญาติไม่ใช่เป็นคนปวารณา บาตรนั้นที่ได้มาเป็นนิสสัคคีต้องปาจิตตี ภิกษุนั้นพึงเอาบาตรนั้นเสียสละในท่ามกลางสงฆ์อย่างเดียว สงฆ์ทั้งปวงพึงถือเอาบาตรของตนของตนไปสู่ที่ประชุมแล้วสมมุติภิกษุผู้พร้อมด้วยองค์ห้าขึ้นเป็นผู้เปลี่ยนบาตรภิกษุผู้ได้สมมุตินั้นพึงเอาบาตรที่เสียสละนั้น ถวายแก่พระมหาเถระเอาบาตรของพระมหาเถระถวายแก่พระอนุเถระ เปลี่ยนดังนี้ตามลำดับลงไปจนถึงภิกษุผู้เป็นสังฆนวกะนั้น ผู้ที่นั่งที่สุดอาสนะแล้วเอาบาตรของภิกษุผู้เป็นสังฆนวกะนั้นให้แก่ภิกษุผู้สละบาตรนั้นแล้วกำชับว่านี้แลบาตรของท่านท่านจงบริโภคกว่าจะแตกเถิด อย่าสละทิ้งเสีย อย่าให้ผู้อื่นเสีย ปฏิบัติอย่างนี้แลเป็นความชอบยิ่งในบาตรนั้นเพราะฉะนั้นถ้ามีบาตรยังไม่ครบ5 แห่งที่จะต้องผูก ห้ามจ่ายบาตรอื่นใหม่แต่คนที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปรณาถ้าไปขอมาก็ต้องมาเสียสละในท่ามกลางสงฆ์ ต่อไปสิกขาบทข้อที่3เภสัชชสิกขาบท เภสัช5อย่างคือสัปปิเนยใสนวนีตังเนยข้นเตลังน้ำมันหมูเป็นต้น มธุน้ำผึ้งผานิตังก็น้ำอ้อย เป็นยานะ แก้โรคผอมเหลืองหรือว่าฉันอาหารไม่ได้ถ้าน้ำอ้อยนี้ถ้าไม่ป่วยต้องละลายน้ำฉันถ้าป่วยก็เคี้ยวได้เลยถ้าเป็นน้ำอ้อยงบ ไม่เป็นไข้ก็ดีจะพึงบริโภคได้ในกาลทั้งปวง แต่ว่าต้องมีเหตุหน่อย เภสัชทั้งห้านี้ภิกษุรับประเคนแล้วพึงสั่งสมเก็บไว้ฉันเพียง7 วันเท่านั้นเป็นอย่างยิ่ง เมื่อภิกษุไว้เภสัชนั้นให้เกิน7 วันอรุณที่8ขึ้นมาเป็นนิสสัคคีต้องอาบัติปาจิตตี นับตามเภสัชนั้น ถ้าเก็บไว้ในภาชนะอันเดียวเนื่องกันก็เป็นอาบัติตัวเดียวถ้าไม่เนื่องกันก็เป็นอาบัติตามวัตถุนั้น ในข้อนี้จะกล่าวพิสดารณเบื้องหน้า ยาทั้งห้าอย่างนี้เป็นนิสสัคคีเสียสละแล้วได้กลับคืนมาจะบริโภคในกายมีการทาแผลเป็นต้นหรือว่ากลืนกินไม่ควร พึงน้อมเข้าไปในประทีปและผสมเขม่าทาในที่ที่มือและกายจะไม่พึงถูกต้อง ภิกษุอื่นไม่ใช่เจ้าของ จะบริโภคทากายควรอยู่จะกลืนกินไม่ควร ยาทั้งห้าอย่างนี้ สิ่งใดภิกษุเสียสละให้อนุสัมบันขาดแล้วในภายใน7 วันได้กลับคืนมาอีกจะกลืนกินก็ควรต้องสละก่อน7 วัน ยาทั้งห้าอย่างนี้ภิกษุรับประเคนด้วยคิดจะกลืนกินแล้วไว้ให้เกิน7 วันไปจึงเป็นนิสสัคคีถ้าไม่คิดจะกลืนกินจะเอาไว้ทาแผลเป็นต้นถึงล่วง7 วันไปก็ไม่เป็นนิสสัคคี วินิจฉัยนอกนั้นทั้งองค์และสมุฏฐานก็ให้รู้เหมือนกับ ปฐมกถินก็คือมีสมุฏฐานสองเหมือนกันกายวาจาอย่างหนึ่งกับกายวาจาจิตอย่างหนึ่งเป็นอกิริยาก็คือไม่สละ แล้วก็โนสัญญาวิโมกข์ อจิตกะปัณติวัชชะกายกรรมวจีกรรมจิตสามเวทนาสามเหมือนกัน ในวัสสิกาสาธิกาสิกขาบทที่4ความว่า แต่แรมค่ำหนึ่งเดือน7จนถึงเพ็ญเดือน8สองปักนี้ ชื่อว่าเป็นเดือนหนึ่งปลายฤดูร้อนเป็นเขตที่จะแสวงหาผ้าวสิกะสาธิกะจีวร ผ้าน้ำฝน ให้ภิกษุพึงแสวงหาคือเตือนสติในทายกที่เคยให้มาแต่ก่อนว่าเดี๋ยวนี้เป็นกาลแห่งผ้าวสิกะสาธิกาแล้ว ตั้งแต่ขึ้นค่ำหนึ่งเดือนแปดจนถึงวันเพ็ญ เป็นกึ่งเดือนแห่งปลายฤดูร้อนเป็นเขตที่จะทำผ้าอาบน้ำฝนที่แสวงหาได้มาแล้วนั้น และเป็นเขตที่จะนุ่งห่มด้วยแต่ยังไม่เป็นเขตที่จะอธิษฐานตอน แต่แรมค่ำหนึ่งเดือนแปดไปจนสิ้นฤดูฝนจึงเป็นเขตที่จะอธิษฐาน ก็แลยังไม่ถึงปลายฤดูร้อนเดือนหนึ่งภิกษุด่วนแสวงหาผ้าอาบน้ำฝนเสียก่อนได้มาผ้านั้นเป็นนิสสัคคีต้องปาจิตตี สมัยนี้ก็ไม่ค่อยอธิษฐานกันนะอธิษฐานเป็นผ้าบริขารโจรหมดก็เลยไม่ได้รักษาสิกขาบทข้อนี้ ต่อไป ในจีวราฉินดนะสิกขาบทที่5ความว่า ภิกษุใดให้เองซึ่งจีวรควรวิกัปเป็นปัจฉิมประมาณก็คือยาว8นิ้วกว้าง4นิ้วของพระทุคตเนี่ยนะ แก่ภิกษุอื่นเองแล้วด้วยหวังจะให้เธอทำการขวนขวายอุปถากเป็นต้นแก่ตน และภายหลังเห็นเธอนั้นไม่ทำการขวนขวายแก่ตนแล้วกลับชิงเอาเองด้วยสำคัญว่าเป็นของของตน เป็นนิสักคียปาจิตตีนับตามวัตถุ ใช้ให้ผู้อื่นชิงเอาเป็นทุกกฎด้วยบังคับผู้อื่นชิงเอามาได้ก็เป็นนิสักคียปาจิตตีเหมือนกัน นับตามคำบังคับนั้นๆในอุปสัมบันเป็นติกะปาจิตตีในอนุสัมบันผู้จะให้นั้นสำคัญว่าอุปสัมบันก็ดีสงสัยอยู่ก็ดีหรือว่ารู้ว่าเป็นอนุสัมบันก็ดีแล้วให้ผ้าและบริขารอื่นแล้วชิงเอาก็ดีหรือให้บริขารอื่นแก่อุปสัมบันแล้วชิงเอาก็ดีอย่างนี้เป็นทุกกฎ ผู้ที่ได้ไปยินดีหรือโกรธแล้วคืนให้เองก็ดีหรือถือเอาด้วยวิสาสะในผู้ที่ได้ไปก็ดีภิกษุบ้าเป็นต้นก็ดีเหล่านี้ไม่เป็นอาบัติ สละให้ขาดแล้วกลับชิงคืนเอามาให้วินัยธรกลับตามราคาของแต่ว่าถ้าสำคัญว่าเป็นของตนอันนี้ก็ต้องอาบัติในข้อนี้คือไม่ต้องอาบัติปาราชิกหรือว่าถุลใจต้องอาบัติปาจิตตีแต่ถ้าเกิดสละเด็ดขาดแล้วก็รู้ว่าเป็นของคนอื่นแล้วก็อย่าไปชิงเอามาก็อาบัติอทินนาทาน สิกขาบทข้อนี้เป็นสานติกะนะใช้คนอื่นเข้าไปชิงเอามาก็เป็นอาบัติด้วยมีองค์ห้า ก็คือผ้ากว้างยาวควรวิกัปเป็นอย่างต่ำข้อหนึ่งผ้านั้นภิกษุให้เองแล้วอย่างหนึ่ง แล้วก็อีกข้อหนึ่งสำคัญอยู่ว่าเป็นของของตัว ข้อที่สี่คือผู้ที่ได้ไปเป็นอุปสัมบันภิกษุข้อที่ห้าชิงเอาเองหรือว่าให้ผู้อื่นชิงเอาด้วยความโกรธ พร้อมด้วยองค์ห้านี้จึงเป็นนิสักคี สมุฏฐานวิธีเป็นต้นก็เหมือนกับอทินนาทานสิกขาบท แต่ยกเวทนาในสิกขาบทข้อนี้เป็น ทุกขเวทนา สิกขาบทข้อนี้เป็นทุกขเวทนาอย่างเดียวแต่ว่าอทินนาทานสมุฏฐานนั้นกายจิตวาจาจิตกายวาจาจิตเป็นสจิตติกะเป็นสัญญาวิโมกข์แล้วก็เกิดจากการกระทำกิริยาเป็นโลกวัชชะอกุศลจิตเวทนาสามเลยแต่ว่าในที่นี้ ก็ ชิงเอาจีวรกลับคืนมาเป็นทุกขเวทนาอย่างเดียว ต่อไปในสุตตวิญญัตติสิกขาบทที่6ความว่าภิกษุใดขอได้ทั้งหกอย่างสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเอง แต่คนที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปรณาให้ช่างหูกผู้ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปรณาทอจีวรด้วย ในประโยคที่ช่างหูกจัดอยู่นั้นให้เกิดอาบัติทุกกฎครั้นทอแล้วกว้างยาวได้ปัจฉิมประมาณก็คือ8นิ้วคูณ4นิ้วเนี่ยควรวิกัปเนี่ยนะ ผ้านั้นเป็นนิสสัคคีต้องอาบัติปาจิตตี ส่วนข้อที่7มหาเปสการสิกขาบทที่7ความว่า คฤหัสถ์ผู้ไม่ใช่ญาติให้ช่างหูกทอจีวรเฉพาะถวายภิกษุใดคือเจาะจงภิกษุรูปใดภิกษุนั้นเขาไม่ได้ปวารณาไว้ก่อนและเข้าไปหาช่างหูกกำหนดว่าผ้านี้เขาเฉพาะเราให้ท่านทอคือเจาะจงเรา ท่านจงทอให้ยาวให้กว้างให้แน่นทอให้ดีขึงให้ดีกรีดให้ดีหวีให้ดี ถ้าไฉนเราจะเพิ่มสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ท่าน เธอว่าดังนี้แล้วเพิ่มสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้แก่ช่างหูกโดยที่สุดแม้บิณฑบาตของกินถ้าช่างหูกนั้นเพิ่มได้ขึ้นทอให้กว้างยาวตามคำภิกษุ ในประโยคช่างหูกจับอยู่นั้นเป็นทุกกฎทอแล้วได้ผ้ามาผ้านั้นก็เป็นนิสักคีต้องอาบัติปาจิตตี ส่วนข้อที่8ในอเจกจีวระ สิกขาบทที่8ความว่า อาเจกจีวรคือผ้ารีบผ้าด่วนได้แก่คนผู้จะไปการสงครามหรือว่าคนผู้จะไปอยู่นานและคนไข้หนักและหญิงมีครรภ์และคนที่มีศรัทธาหรือความเลื่อมใสเกิดขึ้นใหม่ถวายผ้าจำนำพรรษาแก่สงฆ์ในวันขึ้น5 ค่ำเดือน 11ถ้าเช่นนี้ภิกษุได้ส่วนมาแต่สงฆ์แล้วถ้าภิกษุได้มาจากสงฆ์พึงจำหมายไว้ เพื่อว่าพรรษาขาดจะได้คืนให้แก่สงฆ์ไปเพราะถ้าพรรษาขาดก็ไม่ได้ผ้านี้ ถ้าพรรษาไม่ขาดเก็บไว้จนสิ้นจีวรกาลไม่วิกัปอธิษฐานก็ได้ ถ้าเก็บไว้ให้เกินจีวรกาลไป ผ้านั้นก็เป็นนิสสัคคีต้องอาบัติปาจิตตี จีวรกาลนั้นก็ตั้งแต่วันแรม1 ค่ำเดือน 11ไปจนถึงเพ็ญเดือน 12แรม1 ค่ำเดือน 11ไปถึงเพ็ญเดือน 12อันนี้ไม่ได้กรานกฐินเป็นเดือนหนึ่งถ้าได้กรานกฐินไปก็ถึง เพ็ญเดือน 4เป็น5 เดือนอันนี้ชื่อว่าจีวรกาลสามารถที่จะเก็บไปได้เป็นผ้าอเจกจีวรผ้ารีบด่วน ต่อไปสาสังกะสิกขาบทที่9ความว่า เมื่อพร้อมด้วยองค์4แล้วพระองค์ทรงอนุญาตให้ภิกษุฝากไตรจีวรไว้ในบ้าน ก็แลองค์4นั้นคือภิกษุเข้าภูริมพรรษาเข้าพรรษาต้นเข้าจำพรรษาต้น ได้ปรนนาในวันมหาปรนนาเป็นองค์ที่1ตั้งแต่แรม1 ค่ำเดือน 11จนถึงเพ็ญเดือน 12ชื่อว่ากัตติกะมาสเดือนหนึ่งเป็นเวลาเดือนหนึ่ง ก็ออกพรรษานั่นแหละ นี้เป็นองค์ที่2อารัญญิกะเสนาสนะควรประมาณคือวัดแต่เขตบ้านมาจนถึงเขตวัดได้500ชั่วธนูคือคิดเป็น25เส้นเป็นอย่างต่ำเป็นองค์ที่3ก็คือขนาดธนูของอาจารย์เนี่ยธนูหนึ่งวาก็2 เมตรนะ500ธนูก็1,000 เมตร1 กิโล25เส้น เสนาสนะป่านั้นประกอบด้วยความรังเกียจคือในอารามหรือว่าอุปจาระแห่งอาราม มีโอกาสที่อยู่ที่กินที่ยืนที่นั่งที่นอนแห่งโจรเห็นปรากฏอยู่และเป็นเสนาสนะประกอบด้วยภัยคืออารามหรือว่าอุปจาระแห่งอารามโจรเข้ามาฆ่ามาปล้นมาทุบตีมนุษย์เห็นปรากฏอยู่ เสนาสนะประกอบด้วยความรังเกียจและภัยดังนี้เป็นองค์ที่สี่ เมื่อพร้อมด้วยองค์สี่ดังนี้แล้วภิกษุฝากไตรจีวรไว้ในบ้านโคจรคามโดยรอบอารามบ้านใดบ้านหนึ่งไว้ได้เดือนหนึ่ง ผ้านั้นไม่เป็นนิสสัคคีถ้าประกอบด้วยองค์สี่นี้ ถ้ามีเหตุภิกษุออกจากอารัญญิกะเสนาสนะนั้นไปอื่นที่หมายถึงว่าอยู่ในอารามนั้นนะ แต่ถ้าไปที่อื่นเนี่ยพึงอยู่แรมผ้านั้นได้เพียง6 คืนเป็นอย่างยิ่งถ้าเธออยู่ปราศจากผ้านั้นยิ่งกว่า6 คืนขึ้นไปเนี่ยไม่กลับมายังอารัญญิกะเสนาสนะหรือบ้านที่ไว้ผ้านั้นในภายใน6 ราตรีอรุณที่7ขึ้นมาผ้าที่อยู่ในบ้านนั้นเป็นนิสสัคคีต้องอาบัติปาจิตตีเว้นไว้แต่ภิกษุที่เป็นไข้ได้สมมุติการอยู่ปราศจากไตรจีวรเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในวัดป่าอารัญญิกะเสนาสนะนั้นก็อยู่ปราศจากผ้าได้เดือนหนึ่งเพราะว่าไอ้สงพรรษา แต่ว่าถ้ายิ่งกว่านั้นแล้วเนี่ยไปในที่อื่นแล้ว ไม่อยู่ในวัดนั้น ก็อยู่ได้แค่6 ราตรีเท่านั้น ต่อไปสิกขาบทสุดท้ายปริณตะสิกขาบทที่10ความว่าภิกษุรู้อยู่ว่าลาภคือปัจจัยทั้งสี่จีวรบิณฑบาตเสนาสนะทิดานะปัจจัยโดยที่สุดแม้ก้อนจุรนและไม้สีฟันและได้ชิงเชิงทายกแม้เป็นสหธรรมิกทั้งห้าหรือว่าคฤหัสถ์ก็ตามแม้เป็นมารดาบิดาเขาน้อมไปแล้วแก่สงฆ์ด้วยวาจาว่าเราจักถวายแก่สงฆ์เธอรู้อยู่ดังนี้และน้อมมาเพื่อตนในประโยคที่กล่าวน้อมมานั้นเป็นทุกกฎ ลาภนั้นได้มาถึงมือเป็นนิสสัคคีต้องปาจิตตี ถ้าลาภนั้นทายกถวายแก่สงฆ์แล้วไซภิกษุถือเอาไม่ควร พึงคืนให้แก่สงฆ์ ลาภเขาน้อมไปแล้วแก่สงฆ์ภิกษุสงสัยอยู่น้อมมาเพื่อตนก็ดี ลาภเขาน้อมไปแก่สงฆ์หมู่หนึ่งและน้อมไปแก่สงฆ์หมู่อื่นหรือแก่เจดีย์ก็ดีดังนี้ต้องทุกกฎถ้าน้อมไปแก่สงฆ์หมู่อื่นลาภเขาถวายแก่สงฆ์หมู่หนึ่งแต่ว่าน้อมไปยังสงฆ์หมู่อื่นหรือว่าเจดีย์ บุคคลก็ต้องบัตรทุกกฎ ลาภเขาน้อมไปแก่เจดีย์องค์หนึ่งแล้วภิกษุน้อมไปแก่เจดีย์อื่นหรือน้อมไปแก่สงฆ์แก่คณะแก่บุคคลก็ดีหรือว่าลาภเขาน้อมไปแก่บุคคลแล้วโดยที่สุดแม้แก่สุนัขตัวหนึ่งแล้วภิกษุน้อมมาแก่บุคคลแม้แก่สุนัขตัวอื่นหรือน้อมไปแก่สงฆ์แก่คณะแก่เจดีย์ก็ดี หรือลาภเขายังไม่ได้น้อมไปภิกษุสำคัญว่าน้อมไปแล้วก็ดีสงสัยอยู่ก็ดีและน้อมมาเพื่อตนหรือเพื่อผู้อื่นเหล่านี้ต้องทุกกฎ ลาภเขาน้อมไปแล้วภิกษุสำคัญว่ายังไม่ได้น้อมไป และน้อมมาเพื่อตนเพื่อผู้อื่นก็ดี ถ้าสำคัญว่าไม่ได้น้อมไปไม่ต้องอาบัติหรือว่าทายกถามว่าข้าพเจ้าจะให้ในที่ไหนดีภิกษุกล่าวว่าไทยธรรมของท่านจะพึงได้เป็นเครื่องบริโภคเป็นเครื่องบริขารและตั้งอยู่ได้นานในที่ใดก็ดี หรือจิตของท่านเลื่อมใสในที่ใดก็ดีท่านจงให้ในที่นั้นเถิด กล่าวดังนี้ก็ดีภิกษุบ้าเป็นต้นก็ดีเหล่านี้ไม่เป็นอาบัติสิกขาบทข้อนี้เป็นอนานัตติกะใช้ให้เขาน้อมไม่เป็น น้อมเองถึงจะเป็น มีองค์สามก็คือลาภทายกน้อมไปแล้วในสงฆ์ข้อหนึ่งอันที่สองรู้แล้วน้อมมาเพื่อตนข้อที่สามก็ได้มา พร้อมด้วยองค์สามนี้จึงเป็นนิสสัคคี สมุฏฐานวิธีเป็นต้นก็เหมือนอทินนาทานสิกขาบทก็คือมีสมุฏฐานสามกายจิตวาจาจิตกายวาจาจิตเกิดจากการทำเป็นกิริยา แล้วก็เป็นโลกวัชชะเป็นโลกวัชชะสจิตติกะเป็นสัญญาวิโมกข์เป็นกายกรรมวจีกรรมมีจิตสามมีเวทนาสามอันนี้ก็ทัศมังจบตาติโยวโคจบวรรคที่สามและ จบนิสักคียปาจิตตีด้วย จะขึ้นสุทธิกปาจิตตีก็ไว้ต่อในวันรุ่งขึ้น ขอให้ท่านมีศรัทธามีปีติปราโมทย์อบรมไตรสิกขาเพื่อที่จะบรรลุอริยสัจธรรมโดยอาศัยศีลเป็นฐานอาศัยจิตที่ตั้งมั่นเป็นบาทเบื้องกลางแล้วก็เป็นปัจจัยแก่การอบรมวิปัสสนาปัญญาขอให้ได้บรรลุอริยสัจโดยทั่วกันได้เถิดสาธุสาธุสาธุ